หนูน้อยผู้ไร้เดียงสาที่รอดชีวิตเล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุ จากกรณีที่ สตท ปัญญาคำราบเป็นอดีตตำรวจ สถานีตำรวจภูธร นาวังจังหวัดหนองบัวลำพูก่อเหตุในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของ อบต.อุทัยสวรรค์ จังหวัด หนองบัวลำพูทำให้มีเกิดการสูญเสียจำนวนมากต่อมาคนก่อเหตุได้ทำลายรถกระบะที่ใช้ขับหลบหนีก่อนจบชีวิตตัวเองและลูกเมียตามไปด้วย ล่าสุดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจรายงานว่ามีผู้สูญเสีย สามสิบหก รายแบ่งเป็นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ยี่สิบสี่ ราย เด็กชาย สิบเก้า เด็กหญิง สาม ผู้ใหญ่หญิง สอง ราย ที่ทำการ อบต.อุทัยสวรรค์ สอง ราย เด็กชาย หนึ่ง ผู้ใหญ่ชาย หนึ่ง ราย บ้านท่าอุทัย บ้านผู้ก่อเหตุ ห้า ราย เด็กชาย หนึ่ง ผู้ใหญ่หญิง สอง ผู้ใหญ่ชาย สอง ราย กลางบ้านท่าอุทัย หนึ่ง ราย ผู้ใหญ่หญิง บ้านหนองกรุงศรี หนึ่ง ราย ผู้ใหญ่ชาย จากไปที่โรงพยาบาล สาม ราย ผู้ใหญ่หญิง หนึ่ง ผู้ใหญ่ชาย สอง ราย สำหรับผู้บาดเจ็บมีทั้งสิ้น สิบสอง ราย ล่าสุดรายการทุบโต๊ะข่าวเผยว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อพบน้องแอมเด็กหญิงในศูนย์รอดชีวิตเพราะว่าเด็กน้อยรายนี้นอนคลุมโปงนอนหลับไอ้แมนคิดว่าน้องไม่อยู่แล้วทำให้น้องแอมรอดปาฏิหาริย์แม่ผกออดลูกแน่นร่ำให้ปริ่มขอ ห้าใจ ล่าสุดมีผู้ใช้ทิกทอกรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าจังหวะที่หลานส่ายหน้าคือเราถามหลานว่าหนูได้ยินเสียงปืนนอไหมหลานก็ส่ายหน้าหนูเห็นใครมาทำไรเพื่อนไหมหลานก็ส่ายหน้าแล้วบอกหนูหลับ